เรื่องกินเรื่องใหญ่ไปเซี่ยงไฮ้หางโจวทั้งที อยากกินอะไรจัดไปค่ะ อย่าให้เสียเที่ยว ทริปนี้เราไม่ได้ใช้เงินสดเลย ทุกร้านสแกนจ่ายได้หมด ไม่ว่าจะเป็นร้านแผงลอย ร้านในตลาดนัด ร้านเล็กๆในท้องถิ่น เราแค่แลกเงินหยวนเก็บไว้ในบัตร Planet SCB แล้วเอาไปผูกกับแอป Alipay เพื่อใช้จ่ายที่จีนได้เลย ส่วนเรื่องที่ทุกคนต้องรู้ก็คือ ถ้าเราสแกนจ่ายผ่านแอปเกิน สองร้อย หยวน จะถูกคิดค่าธรรมเนียมเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเรารู้ราคาคร่าวๆก่อน ก็ขอทางร้านแยกบิล แล้วสแกนจ่ายเป็น สอง รอบได้นะ บางมื้อถ้าเราอยากกินร้านดังระดับมิชลินสตาร์อย่างมื้อนี้ ค่าอาหารอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก หยวน หรือประมาณ สองพันหกร้อย บาท เราสามารถใช้บัตร Planet SCB
รูดจ่ายที่เครื่องของทางร้านแทนการสแกนจ่ายได้เลย ไม่เสียค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ด้วย
จะบอกว่าร้านอาหารที่เซี่ยงไฮ้และหางโจวที่พวกเราไปจัดมา ราคาจับต้องได้เลยล่ะ อย่างมื้อนี้สั่งไปเกือบ สิบ อย่าง จ่ายไป สองร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง อาหารจานใหญ่แถมยังอร่อยถูกปากด้วย ส่วนใครอยากรู้วิธีผูกบัตร Planet SCB กับแอป Alipay เข้าไปดูที่ playlist นี้บน TikTok SCB Thailand ได้นะ บัตร Planet SCB เรทดีและเงินง่ายใช้ได้ทั่วโลก สมัครผ่านแอป SCB Easy ได้เลย